สวัสดีครับพบกับ Siampitbull club นะครับสำหรับ EP นี้นะผมก็เล็กๆน้อยๆนะผมสำหรับ การเลี้ยงลูกหมานะผมสำหรับคอกผมนะครับผมสูตรผมนะครับผมก็สามารถนำไปปรับใช้ได้นะผมการเลี้ยงลูกหมานะผมแต่ละคอกแต่ละฟาร์มนะผมก็สูตรแตกต่างกันนะผมแต่ละสูตรนะผมว่ามันไม่ตายตัวนะผมเราสามารถปรับใช้ได้นะครับก็สำหรับตั้งแต่ EP ที่แล้วผมเคยลงไปแล้วนะผมเรื่องการ ให้อาหารมื้อแรกของลูกสุนัขนะครับผมช่วงอายุกี่วันกี่วันนะครับผมก็ชุดนี้นะผมเป็นของคัพเค้กกับคิงกันเนอร์นะครับผมก็อายุวันนี้ก็น่าจะครบ 19 วันแล้วนะครับผมก็ซื้อโครงไก่บดละเอียดแบบสำเร็จมานะครับผมแล้วก็ผมก็จะ ปั่นใส่นมนะครับผมปั่นใส่นมนะครับก็ชุดที่แล้วผมเคยใส่อาหารเม็ดไปด้วยนะผมแต่เดี๋ยวชุดนี้ผมจะใส่แค่โครงไก่ อกไก่บดละเอียดปั่นใส่นม นะครับก็ ผมยังไม่ลวกนะครับผมจะปั่นแล้วก็ให้น้องกินได้เลยครับผมแล้วก็เติมน้ำนมเหลวๆนะครับก็ถ้ามันแน่นไปก็เติมนมเยอะๆนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมเรื่องการทำอาหารแล้วให้เด็กกินนะครับผมว่าเด็กจะกินดีแค่ไหนนะครับผมสำหรับอาหารมื้อแรกนะครับผม วันนี้ครบอายุ19วันนะครับผม19วันนะครับ เด็กๆพร้อมแล้วนะครับ นี่ผมให้ดู ท่าน นี่คือลูกคัพเค้กนะครับผมก็ลืมตาปีๆแล้วนะครับ ลืมตาปีๆแล้ว มองไม่ชัดตอนนี้ ลืมตาปีๆแล้วนะครับ ลืมตาปีๆ ครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะตัดภาพไปให้ดูตอนผมปั่นแล้วก็ให้น้องกินนะครับนะโอเคครับ ครับก็เรามาเริ่มกันเลยนะฮะก็มีอกไก่นะครับผมบดละเอียดนะครับผมที่ผมบอกนะครับก็ เอาแบบสะดวกสะดวกเลยนะครับผมซื้อกับ โลตัสมานะครับผมแล้วก็ นมนะครับผมยี่ห้อเพชรโอนนะครับ เนี่ย เป็นขวดใหญ่เงี้ยฮะ กระป๋องใหญ่เงี้ยนะครับ ก็ใช้มาหลายรุ่นแล้วนะครับผมก็ ถ้าเพชรโอนเห็นก็เข้าได้เลยนะครับ <laughs> ก็อันนี้ก็คือเครื่องปั่นนะครับผมเดี๋ยวผมจะเตรียมไว้ปั่นนะครับเดี๋ยวมาดูกันตอนที่ผมปั่นเสร็จแล้วก็ให้น้องกินนะครับนะไป ก็ปั่นก็เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับเหลวๆประมาณนี้ครับเนี่ย ประมาณนี้ นะครับแล้วก็เดี๋ยว เราจะจับลูกหมานะครับ มาป้อนทีละตัวนะครับเพราะว่ามันยังใหม่อยู่นะครับมันยังเลียไม่เป็นนะครับนะ เพราะถ้ามันเหนียวเกินไปเราก็เติมนมนะครับเราก็เติมนมให้มันเหลวกว่านี้นะครับอันนี้มันก็หนืดๆนะครับผมแต่ว่าผมก็ว่ามันก็พอดีแล้วแหละ เนี่ยประมาณนี้ ก็วันนี้ก็อายุ19นะครับผม19วันนะครับผม19ประมาณนี้ครับผมจะไล่ป้อนก็ประมาณช่วงอายุนี้แหละครับประมาณไม่เกินอายุ25วันนะครับผมก็จะเริ่มป้อนแล้ว เพราะว่าถ้าให้น้องกินนม ถ้าให้น้องกินนมแล้วมันไม่อยู่ท้องนะครับผมแล้วก็ มันถึงช่วงอายุช่วงวัยที่น้องต้องกินอาหารเหลวแล้วนะครับ ส่วนเรื่องปั่นนะครับผมแล้วก็ ปั่นพอประมาณที่ว่าลูกหมานะผมจำนวนลูกหมาที่เราต้องกินแค่นั้นนะครับนะ อันนี้มันก็หนืดๆไปเราก็เติมนมไปหน่อยนะฮะ เราก็คนไปนะครับ ประมาณนี้นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวมาดูกันตอนผมป้อนลูกหมานะครับนะ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูแค่ ตัวเดียวไปก่อนนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันว่าน้องจะกินได้ดีแค่ไหนนะครับผมส่วนคลิปที่ผ่านมาผมเคยบอกแล้วนะวิธีการล่อการให้น้องได้ดูดแล้วก็พาน้องกินนะครับนะเพราะว่ามันยังใหม่อยู่นะครับนะ พรีเซนเตอร์น้อยนะครับ ตัวนี้จะเป็นสี blue fawn นะครับผมปากจะมอมสี blue นะครับตัวนี้นะเพศผู้นะครับนะ หางยาวด้วยหางเต็ม สมส่วนทุกอย่าง มาดูกันนะครับ มาดูที่ลูกหมาเลยนะครับ แบบนี้นางน้องก็จะลนๆนะครับนางจะลนๆนะครับเนี่ย ปล่อยให้ตั้งสติสักนิดนึง เพราะยังติดหานมอยู่ ผมว่าต้องเละแน่นอนเลยนะครับ เรื่องเละเป็นเรื่องปกตินะฮะ นี่เดี๋ยว ประคองก่อนมีตัวโวยวายแล้วครับ เยอะๆดูดนะดูดมือผมแล้วนะครับ แล้วก็ ครับประมาณนี้นะครับโอ้อันนี้แต่อันนี้ง่ายนะครับนี่ง่าย ง่ายครับอันนี้แบบนี้ง่ายนะถ้ามาแบบนี้ง่ายครับ ก็จะเลียครับ ถ้ามาแบบนี้ก็จะง่ายๆ ยังงงๆอยู่ เอาละครับดูครับพรีเซนเตอร์เรานะครับผมดาราดังนะครับผมก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับ กินโชว์แล้วครั้งแรกนะครับเนี่ยครั้งแรกเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับฝากกดไลค์นะครับผมฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ไอ้ baby ตัวน้อยนี้ด้วยนะครับ ดูนะครับ โวยวายกันแล้วตัวข้างใน แรกๆก็จะทุลักทุเลหน่อยนะครับก็เราก็ ใช้ความอดทนนะครับผมแล้วก็ พยายามให้น้องกินให้ได้นะครับ ประคองไว้นะครับกินแล้วนะฮะ ช่วงแรกก็จะดูดหน่อย แล้วก็พอมันเริ่มดูดกับช้อนหรือกับช้อนกับมือเราเก่งแล้วเราค่อยๆโน้มตัวลงในจานนะครับนะในจานหรือในถ้วยข้าวน้องนะครับนะ เดี๋ยวเราค่อยๆปล่อย ครับประมาณนี้นะครับนะมาแล้วนะครับไหนไหม เห็นไหมมาแล้วมาแล้ว นี่เป็นไงล่ะ ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับนะ อิ่มท้องครับแบบนี้อยู่นาน วันนี้ก็นะเปื้อนละ เปื้อนขาแล้วครับ ใหม่นะฮะ อร่อย มีตัวโวยวายแล้วนะครับ ก็จะทุลักทุเลหน่อยนะครับก็ธรรมดานะครับผมของหมาเด็กนะครับนะ แล้วก็เตรียมทิชชู่ไว้ เผื่อมันปิดรูจมูกเนี่ย แล้วก็เช็ด ก็เริ่มใหม่ อร่อยแหละ ประมาณนี้ นะ แป๊บเดียวครับพุงกลางแล้วนะครับเนี่ย ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะป้อนตัวอื่นนะครับผมจะป้อนตัวอื่นแล้วก็เดี๋ยวตัวนี้ถ้ายังไม่อิ่มดีผมก็จะป้อนใหม่นะครับนะ ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกับเป็นกำลังใจให้บีบีด้วยนะครับ ฝากกดไลค์นะครับผมฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำ EP ต่อๆไปด้วยนะครับ EP หน้านะผมว่ากันใหม่นะครับใครมีข้อเสนอแนะนะครับผมเข้ามาคอมเมนต์นะครับผมใต้คลิปได้นะครับผมมาพูดคุยกันนะครับนะ ไปแล้ว